เห็ดมันปู มันเคยเกิดตรงนี้แต่ไม่มีค่ะ เมื่อกี้เจองูตัวเล็กๆด้วย แล้วพี่เขาเรียกให้มาเก็บผักหนาม มันจะมียอดเหรอ
นี
เนี่ยตรงนี้ยังไม่มียอดเลยค่ะ
่ นี่ไงอ่ะ
อ่ะ ได้หนึ่งยอดแล้ว เก็บไปให้พี่เขาลวกกิน ยอดนี้ด้วย โอ้ย
ที่ที่อะไรอะไร ยอดอีกยอดอีก
ไหนอะ
นี่อีกตรงนี้อีกตรงนั้นอีก
สามยอดเท่านี้
โอ้ยบอกสามยอดก็น้อมกิ่งลงมาอีกข้างบนก็มีอีกอะของสูงอะ
เดี๋ยว พี่พี่รับหน่อยได้ไหมคะ อ่ะ
โอ้ ที่เก็บ อืม
ผักหนาม
ทำไมขี้ขี้เหนียวยอด
โอ้ย หนามมันทิ่มมือเนี่ย พี่พี่รับทีค่ะ มันมัน ถือไว้นานไม่ได้ หนาม หนามค่ะหนาม โอ้ ต้องวางไว้ตรงนี้แล้วค่ะ มัน มันถือไม่ได้เพราะว่ามัน มันทิ่มมือ หนามคมมาก อีกต้นหนึ่ง ที่มองเห็นยอด โห มันจะคุ้มไหมเนี่ยที่เดินลงไปเก็บ ต้องแบกหนามนะเนี่ย น้ำ
เดินกลับมา จะดึงไว้ให้
นู่นอยู่ฟากนู้นก็มีค่ะ
ไม่ลงไปแล้วมันลึก
โอ้โหเยอะหลายยอดเลยนะ
เออ
นั่นน่ะทางนั้นน่ะ
มันลึก ไม่อยากให้เราไปลึกมาก
เห็ดเบิร์กเล่นะคะ อันนี้ไม่ใช่ black staining นะ ที่เรียกเขาว่าเห็ดยอดมะพร้าวเพราะว่ามีรสหวานเหมือนยอดมะพร้าวค่ะ ที่เขาตัดค่ะ
อุ้ย
อุ้ยอะไรคะ
ไส้เดือนตัวไปครับเลย
โอ้ยตกใจเลยตัดนะคะ แล้วมันจะมีไส้เดือนถ้ามองเห็นไส้เดือนต้องขอโทษด้วยชันทะเลนกับไส้เดือนเนี่ยชอบกันเหลือเกิน พี่พี่ตัดก่อนพี่อย่าเพิ่งเขี่ยเลย พี่ตัดตัดตรงนั้นก่อนค่ะ ให้พี่เขาตัดเพราะว่าเจ็บเล็บเจ็บนิ้วที่แมวกัดนะ สวมถุงมือไม่ถนัด อาจจะมองเห็นไส้เดือนนะคะ พอแล้วใช่ไหม ดอกนั้นไม่เอาใช่ไหม ตัดเลยพี่สีเหมือนดอกดาวเรืองเลย
อืม
สีเหมือนดอกดาวเรืองให้พี่เขาตัด เห็ดน้ำนมพี่ จะเอาเห็ดน้ำนม ส่วนอันนี้เป็น Old Man of the Wood นะคะ ไม่เก็บเขา ยางเยอะ มันจะเหนียว ลิปสติก ถอนขึ้นจากมอสเมื่อกี้เห็ดอร่อยนะเนี่ย สวยเลยแหละ เก็บเห็ดน้ำนม ให้พี่เขา
ขาลาย
พี่ดูดิเลยค่ะ น้ำนมเนี่ยมันจะแย่อย่างนึงมันน้ำนมก็คือยางเขาอะมันทำให้ถุงมือเหนียว วางไว้เดี๋ยวพี่เข้ามาเก็บสติกค่ะ เขาแก่แล้ว นี่เก็บน้ำนม นั่นอีกดอก แหว่ง นั่นน่ะ หวานนะเนี่ย ผึ้งดอกเนี่ย หาตามถนนขอบถนนนี่แหละ เห็ดผึ้งหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะคะ อาจจะเป็นเห็ดพิษ อุ้ยเห็ดผึ้ง นี่ไง เห็ดผึ้ง เนี่ย <laughs> ดอกหลุด นั่นเห็ดน้ำหมาก ไม่ได้เก็บให้ดูนะคะ แต่จะมาเก็บเห็ดดอกนี้ ดำๆนี่อะไร นี่เห็ดผึ้งนะคะ วางไว้ตรงนี้กัน โอ้ยโอ้ยกลิ้ง นี่อยู่ขอบ นี่ค่ะ นั่นไง นี่อีก เห็ดผึ้ง เข้าไปเก็บเห็ดก่อมา เห็ดผึ้งที่เก็บมาเมื่อกี้ค่ะ ก่อค่ะ เนี่ย คิดว่าเป็นเห็ดผึ้ง คิดว่าใช่ เห็นไหม ใช่จริงๆ ใช่จริงๆค่ะ นี่ ก่อหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะเป็นเห็ดข่าค่ะ เห็ดโคน เห็ดปลวกเดี๋ยวให้พี่เขามาเก็บค่ะ เก็บดอกนั้น ดอกนั้นน่าจะเป็นเห็ดผึ้ง เนี่ยค่ะ ใช่จริงๆด้วย เห็ดผึ้ง ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งรสหวานนะเนี่ยค่ะ นี่ เนี่ยไม่แน่ใจว่าตระกูลเห็ดก่อหรือเปล่า น่าจะใช่ค่ะ อันเนี้ยค่ะ ตระกูลเดียวกันกับเห็ดก่อแหละ
ใช่
น้ำนมอย่างเงี้ย น่าเก็บ นี่น้ำนม เห็นน้ำนมไหม นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ ดอกเล็กๆ ลองเก็บไปแกงนะ อร่อย ใครชอบกินเห็ดก่อ เห็ดน้ำหมาก เก็บไปเลย โอ้ย ดอกแตก ฮะ ยังมีอีกดอกหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย นี่ เก็บน้ำนม เก็บเห็ดน้ำนมให้พี่เขา ดอกอย่างเงี้ย กรุบกรุบ นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยว คลิปนี้ไม่ตัดนะคะ ต้องขอโทษที่เวียน เพียงแต่บอกให้รู้ เดี๋ยวจะพาอยู่ตรงไหน นม วางไว้ตรงนี้ก่อน ว่าจะไม่ตัดก็ต้องตัด นี่ค่ะ เก็บเห็ดน้ำนมเนี่ยมันจะมีน้ำนม เหมือนคือเป็นยางขาวๆอยู่ใต้ดอก แล้วมันจะทำให้ถุงมือเหนียว เนี่ยค่ะเห็นไหม เป็นน้ำนม เป็นยาง นี่ค่ะ มือเริ่มเหนียวแล้ว เพราะใต้เนี่ยค่ะมันจะเป็น เป็นยาง ค่ะตรงขอนนั้นน่ะ ที่หมีตัวนั้นเขาเดินอยู่ ที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าฉันเพิ่งเจอหมีมาเมื่อกี้มาบอกให้เธอรู้ ก็เลยบอกพาฉันมาดูหน่อย พอเขาเดินมาดูหมีอยู่ตรงขอนนั้น กำลังหาแมลงแล้วเขาก็เดิน ลับตาไป